สี่จุดสอง นะคะ ดูเรื่องสปอร์ตก็คือกีฬานั่นเองนะคะเราก็ต้องเรียนกีฬาด้วยนะ ถึงจะเป็นคนไม่ชอบดูกีฬาสักเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่ามันมีในข้อสอบก็เลยต้องเรียนนะคะ เอาไปเอามาก็เลยรู้เยอะเลยนะคะ สปอร์ตอ่ะเขาบอกว่าอย่างนี้ เนี่ย จุดที่จะออกข้อสอบจุดแรกนะคะ Many sporting event ก็คือสถานที่ในการจัดการแข่งขันกีฬาหลักๆนะมีอะไรบ้าง อย่างเช่นนะคะ สนามกีฬาที่ชื่อว่า Wembley Stadium อันนี้จะอยู่ที่ลอนดอนเวลามีจัดการแข่งขันกีฬาอะไรดังๆ ใหญ่ๆเนี่ยก็จะไปจัดที่สนามนี้ Wembley Stadium อยู่ลอนดอน แล้วก็อีกหนึ่งสนามเรียกว่าสนาม Millennium Stadium นะคะ อันนี้อยู่ที่คาร์ดิฟ อันนี้เป็นสนามกีฬาหลักๆนะที่เขาจัดการแข่งขันกีฬากัน ถัดมาค่ะบรรทัดถัดไป local government องค์กรบริหารส่วนท้องถิ่นเนาะแล้วก็ private company บริษัทเอกชนเนี่ยจะเป็นผู้ที่ provide ก็คือจัดเตรียม sport facility อ่าจัดเตรียมอ่าสถานที่ในการเล่นกีฬาของให้กับประชาชนนะคะ อย่างเช่น swimming pool tennis court อะไรพวกนี้นะคะ football pitch dry ski slope อะไรเงี้ยนะคะ local government กับ private company จะเป็นคนจัดเตรียมให้ Many sport นะคะ กีฬาดังๆหลายประเภทนะคะ มีต้นกำเนิดมาจาก ยู เค อย่างเช่นนะคะคริกเก็ตฟุตบอล lawn tennis กอล์ฟ รักบี้นะ มีจุดกำเนิดมาจากบริเตนนั่นเองนะอันนี้เป็นกล่องช่วยจำชื่อสนามที่ลอนดอนมีเวมบลีย์คาร์ดิฟมีมิเลเนียม ประเทศอังกฤษนะ คิดค้นกีฬาคริกเก็ต ฟุตบอล lawn tennis รักบี้ ส่วนกอล์ฟเนี่ยอยู่ประเทศสกอตแลนด์ ดูหน้าถัดไปค่ะ ยู เค นะคะ ตั้งแต่ประวัติศาสตร์เป็นต้นมาเนี่ย ยู เค host Olympic Game เป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมอยู่ทั้งหมด สาม ครั้งนะคะ ปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด หนึ่งเก้าสี่แปด แล้วก็ สองพันสิบสอง นะคะ โอลิมปิกเกมปี สองพันสิบสอง เอ่อ สองพันสิบสอง เนี่ยนะคะ สนามกีฬาที่จัดเนี่ย ส่วนใหญ่จะอยู่แถวแถวสตาร์ทฟอร์ด ซึ่งอยู่อีสต์ลอนดอนนะคะ ตอนจบการแข่งขันนับแต้มแล้วเนี่ยนะคะ โอลิมปิกเกมเนี่ย อ่า อังกฤษอยู่อันดับสามของตารางนะคะ แล้วเวลาการแข่งขันโอลิมปิกไปที่ไหนเนี่ย มักจะมีกีฬานี้พ่วงไปด้วย ชื่อว่าพาราลิมปิกเกม ในปี สองพันสิบสอง ก็เลยจัดที่ลอนดอนเช่นเดียวกัน พาราลิมปิกเกมก็คือเป็นกีฬาสำหรับคนพิการนั่นเองนะคะ คนที่คิดค้นพาราลิมปิกเกมคนแรกชื่ออะไรรู้ไหม ชื่อว่าดรเซอร์ลัดวิกกัตแมน ให้เราจำดรกัตแมนก็พอ ที่มาก็คือดรกัตแมนนะคะ ได้คิดค้น New Method อ่าวิธีการรักษาใหม่ๆ เพื่อจะมารักษาคนที่มี spinal injury ก็คือบาดเจ็บที่กระดูกสันหลังคำว่า spinal แปลว่ากระดูกสันหลัง เพราะว่ากระดูกสันหลังของเราจะเป็นเส้นรวมของศูนย์รวมของเส้นประสาทต่างๆ ถ้าได้รับอาการบาดเจ็บอะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็จะทำให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาตได้ เสร็จแล้วดรกัตแมนเนี่ยก็เลยได้คิดค้น new method คิดค้นวิธีใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คนไข้เนี่ยนะคะ กลับมาแบบมาออกกำลังกาย เอาไปเอามาก็เลยกลายไปเป็นสปอร์ตนั่นเองนะนี่คือที่มา ทีนี้มาดูชื่อนักกีฬาแต่ละคนนะคะอ่ะคนแรกนะคะ คือเวลาเราอ่านนี่เราจำแค่ชื่อนักกีฬากับชื่อกีฬาที่เขาเล่นก็พอไม่ต้องจำว่าเขาได้เหรียญอะไรเท่าไหร่หรอกนะ มันมันออกเวลาเขาออกข้อสอบนี้มา มันจะมาพ่วงกันมาด้วยกันอยู่แล้ว แต่ที่เน้นก็คือต้องจำชื่อคนกับชื่อกีฬาที่เขาเล่นให้ได้นะคะอ่ะมาดูอันอันแรกก่อนนะคะ อันแรกก็คือ ชื่อว่าเซอร์โรเจอร์แบนนิสเตอร์คนนี้เขาจะจุดเด่นเขานะคะจำตรงนี้เขาจะวิ่ง one mile โดยใช้เวลาแค่ สี่ นาที one mile four minute เขาเรียกฉายาเขา one mile four minute Bannister เนี่ยท่องอย่างนี้นะคะ ต่อมาคนที่สองแจ็คกี้สตีเวิร์ตนะคะ คนนี้เป็นนักแข่งรถฟอร์มูล่าวันอ่ะฟอร์มูล่าวันจำแค่นี้พออ่ะฟอร์มูล่าวันลูวิสแฮมิลตันก็แข่งรถฟอร์มูล่าวันเหมือนกัน เอฟ หนึ่ง ก็คือรถฟอร์มูล่าวัน ถัดไปคนนี้ออกข้อสอบมากที่สุดเลย ตั้งแต่ทำข้อสอบมา ก็คือบ๊อบบี้มัวบ๊อบบี้มัวนะคะ เล่นกีฬาฟุตบอลสังเกตนามสกุลเขาเห็นไหมคะอ่ากับกีฬาที่เขาเล่นเป็นไงนะคะ ได้นะคะเขาเป็นกัปตันอังกฤษฟุตบอลทีมนะ พาทีมฟุตบอลอังกฤษเนี่ยไปชนะแชมป์โลกมา World Cup ในปี หนึ่งเก้าหกหก ด้วยนะเพราะฉะนั้นคนนี้ออกข้อสอบบ่อยที่สุด ถัดมาค่ะเอียนบอทแฮมเอียนบอทแฮมนะคะ เป็นคนที่แข่งนี่ค่ะคริกเก็ตทำลายสถิติด้วยเอียนบอทแฮมนะแข่งกีฬาคริกเก็ต คนถัดไปค่ะมาสองคน คนแรกชื่อเจนโทวิล คนที่สองชื่อคริสโตเฟอร์ดีน จำย่อๆจำเจนกับดีน เจนขึ้นต้นกับดีนลงท้าย ถ้ามาสองคนอย่างนี้นะคะ มาคนเดียวไม่ได้นะ มาสองคนก็คือกีฬาเต้นรำเต้นธรรมดาโลกไม่จำนะต้องเต้นบนน้ำแข็งก็เลยเรียกเนี่ยค่ะ ice dancing เป็นนักกีฬา ice dancing เต้นบนน้ำแข็ง นักเต้นนะคะ ถัดมาค่ะสตีฟเรดเกฟเรดเกฟนะคะ เล่นกีฬา rowing เราจำนามสกุลขึ้นต้นด้วยตัว R ก็แข่งกีฬาที่ขึ้นต้นด้วยตัว R สตีฟเรดเกฟเล่นกีฬา rowing นะคะ ต่อไปค่ะคริสฮอยคริสฮอยเล่นกีฬา cyclist ก็คือเป็นนักปั่นจักรยานเนี่ยจำชื่อนะคะ ขึ้นต้นด้วยตัว C เล่นกีฬาที่ขึ้นต้นด้วย C ครูเจนตั้งชื่อเล่นใหม่ เสนาหอย <laughs> เสนาหอยปั่นจักรยานนะชื่อแก ถัดมาอีกค่ะแบดลี่วิกกินนะแบดลี่วิกกินก็ปั่นจักรยานเหมือนกันเป็น cyclist เหมือนกันแต่จุดเด่นนะคะ เขาไปร่วมการแข่งขันที่มีชื่อว่าทัวร์เดอฟรานซ์แล้วก็ชนะนะคะ อืม ชนะด้วยนะคะ ทีนี้จำยังไงดีจำอย่างนี้ค่ะจำวิกกินวิกกินจำนามสกุลวิกกินจำนามสกุลใส่วิกเนี่ยค่ะวิกเนี่ยวิกใส่ผมเนี่ยนะคะ ดูหัวเขาเสียใกล้จะล้านแล้วก็จะได้ใส่วิกแล้วนะคะจำคำว่าวิกกินเนี่ยนะคะจำอย่างนี้จำว่าเขาปั่นจักรยานไปทัวร์เดอฟรานซ์ปั่นจักรยานไปฝรั่งเศสใช่ไหมคะฟรานซ์แปลว่าฝรั่งเศสใช่ไหมคะจำอย่างนี้ข้อสอบถามว่าใครทัวร์เดอฟรานซ์อ๋อไปปั่นจักรยานไปฝรั่งเศสเนี่ยต้องนี่เลยคนนี้นามสกุลวิกกิน นะคะ แอนดี้เมอร์เล่ค่ะ เป็นนักกีฬาเทนนิสนะคะเล่นกีฬาเทนนิส ทั้งเล่นแกรนด์สแลมแล้วก็วิมเบิลดันด้วย เล่นทั้งสองรายการนะคะ เล่นทั้งสองรายการนะคะ ทั้งแกรนด์สแลมกับวิมเบิลดัน ถัดมาค่ะ โมฟาราอ่าคนนี้เป็นนักวิ่งระยะไกลนะคะ เป็น runner distance runner นักวิ่งระยะไกล เขาวิ่งทีก็คือ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น เมตร ก็คือ ห้า กิโล สิบ กิโลเลยนะคะ นักวิ่งระยะไกล โมฟารา หาภาพที่น่ารักที่สุดให้แล้วนะ จะได้จำหน้าได้ <laughs> ซาลังงียู รักนะจ๊ะ อะไรเงี้ย จุ๊บจุ๊บ ถัดมามาดูผู้หญิงบ้างนะคะ ผู้หญิงคนแรกชื่อว่าเดมเคลลี่โฮมนะคะ คนนี้เป็นนักกีฬา running จำ running นะคะ คนที่สองค่ะ เดมเจสสิก้าเอลนิชฮิล เราจำเจสสิก้าอย่างเดียวก็ได้ เจสสิก้านะคะ เป็นนักกรีฑา หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า athlete กรีฑานี้เล่นอะไร ก็คือเขาเล่นกีฬาทั้งประเภทลู่และประเภทลาน วิ่งผลัดสี่คูณร้อยเมตร วิ่งข้ามรั้ว กระโดดสูง กระโดดไกล ทุ่มน้ำหนัก ขว้างจักร พุ่งแหลน อะไรพวกนี้ค่ะ เล่นทุกอย่างเลยเนี่ย เรียกว่ากรีฑา เรียกรวมกันว่ากรีฑา นะคะ athlete สวยหน้าตาสวยด้วยนะคะ ได้ก็เลยได้ไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับธนาคารซานตันเดร์ ถัดมาค่ะ เอลลินแม็กอาเธอร์ คนนี้ผมสั้นเนี่ยนึกว่าเป็นผู้ชายนะ แต่ไม่ใช่นะ เป็นผู้หญิงนะคะ เขาเป็นนักกีฬา yacht woman แข่งเรือยอชต์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แบบว่า fastest ก็คือคนที่ล่องเรือรอบโลกได้เร็วที่สุดนะ แบบ single hand single hand แปลว่าแบบล่องม้วนเดียวจบเลยอะไม่จอดพักท่าเรือไหนทั้งนั้นอะนะคะล่องรอบโลกรวดเดียวจบไม่จอดเลย เติมเอาน้ำมันใส่เรือไปด้วย แล้วก็เอาห่อข้าวไปกินบนเรือ คือไม่จอดพักท่าเรือไหนเลยนะคะ single hand เร็วที่สุดด้วย ถัดมามาดูนักกีฬาพาราลิมปิกเกมบ้างมีใครบ้างนะคะ มีอยู่สามคน คนแรกชื่อบาโรเนสเทนี่กราเกรทอมสัน เราจำบาโรเนสก็ได้นะคะ เป็นนักกีฬาพาราลิมปิกเกมนะ ได้เหรียญกี่เหรียญอะไรไม่ต้องไปจำหรอกนะ จำแค่ว่าเขาเล่นกีฬาอะไรก็พอ ก็คือเป็นนักกีฬาคนพิการนั่งวีลแชร์เนาะ ถัดมาคนที่สองเดวิดเวียนะจำนามสกุลเวียนั่งวีลแชร์เหมือนกันนะคะ ก็เป็นนักกีฬาพาราลิมปิกเกมเหมือนกัน คนถัดไปค่ะ เอลลี่ซิมมอนนะจำนามสกุลซิมมอนซิมมอนซิมมอนว่ายน้ำนะคะ เป็นนักกีฬา swimming ก็เป็นพาราลิมปิกเหมือนกัน พาราลิมเปียนนักกีฬาพิการเหมือนกัน ก็ตัวเล็กไงเป็นคนแคระเนาะก็หมดแล้วอ่าโอเค ทีนี้มาดูกีฬาประเภทต่างๆ ที่มีต้นกำเนิดอยู่ที่บริเตนบ้าง อันแรกนะคะ กีฬาคริกเก็ต คริกเก็ตนะคะ ต้นกำเนิดจะอยู่ที่ประเทศอังกฤษ การแข่งขันกีฬาคริกเก็ตนะคะ จะแข่งทีเนี่ยห้าวันเลย จัดการแข่งขันทีหนึ่งเนี่ยจะแข่งกัน ห้า วัน นะคะ การแข่งขันกีฬาคริกเก็ตมันจะมีวลีฮิตติดปากที่มาจากการกีฬานี้ก็คืออย่างเช่นคำว่า rain stop play ก็คือฝนหยุดเนี่ย ฝนตกเนี่ยเราจะหยุดเล่นนะ แล้วก็อีกคำหนึ่งนะคะ it just not cricket มันไม่ใช่แค่คริกเก็ตนะ อะไรประมาณนี้ นะอันนี้เป็นคำที่วลีฮิตติดปากมาจากกีฬาคริกเก็ต การแข่งขันดังๆ ก็อย่างเช่น The Ashes นะคะ The Ashes เป็นการแข่งขันกีฬาคริกเก็ตระหว่างประเทศอังกฤษกับออสเตรเลีย แข่งกันทั้งหมด ห้า วัน เนี่ยค่ะ มีภาพประกอบคริกเก็ตก็เป็นแบบนี้นะคะ ชุดขาวไง เดี๋ยวฝนตกเราต้องหยุดนะไม่เดี๋ยวงั้นชุดเปื้อนนะ กีฬาผู้ดี ถัดมากีฬาประเภทที่สองค่ะ ฟุตบอล ฟุตบอลนะคะ เป็น most popular sport ใน ยู เค เลย กีฬาที่โด่งดังมากที่สุดเกิดขึ้นตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเก้า นะคะ อ่า ต้นกำเนิดก็คือจาก ยู เค นี่แหละนะคะ กีฬาแข่งขันฟุตบอลดังๆ ก็อย่างเช่นพรีเมียร์ลีก นะยูฟ่าแล้วก็แชมเปี้ยนลีกสามอันนี้เป็นชื่อการแข่งขันฟุตบอลหลักๆนะคะ ที่โด่งดัง ฟุตบอลโลกนะคะ World Cup เนี่ย อังกฤษชนะฟุตบอลโลกนะคะ ในปี หนึ่งหก หนึ่งเก้าหกหก โดยผู้นำเนี่ย ทีมกัปตันอังกฤษฟุตบอลทีมคนนั้นก็คือบ๊อบบี้มัวร์นั่นเองพาอังกฤษไปคว้าฟุตบอลโลกไว้ได้ ดูหน้าถัดไปค่ะ ต่อมามาดูรักบี้นะคะ กีฬารักบี้นะคะ ต้นกำเนิดอยู่ที่ประเทศอังกฤษ นะคะ ชื่อการแข่งขันรักบี้ที่ดังๆ ก็อย่างเช่น Six Nation Championship อันนี้จะเป็นการแข่งขันระหว่างอังกฤษไอร์แลนด์ สกอตแลนด์ เวลส์ ฟรานซ์ แล้วก็อิตาลีนะคะ แข่งกันทั้งหมด หก ประเทศเขาเลยเรียกว่า Six Nation Championship จำเฉพาะตรงที่ครูไฮไลท์นะคะ ตรงอื่นไม่ต้องจำไม่ออกข้อสอบ ถัดไปค่ะ Horse Racing ก็คือการแข่งขันม้า กีฬาแข่งม้านะคะ ย้อนยุคกลับไปนู่นเลย ย้อนไปจนถึงสมัยโรมัน time เลย ก็คือสมัยโรมันเนี่ยเขาจะทหารเขาจะมีม้าใช่ไหมคะ แล้วช่วงไหนที่แบบว่าเราไม่มีสงครามอะไรเงี้ยเขาก็พาม้าของเอาไปขี่เล่นไปฝึกเออให้มันแข็งแรง ก็เลยกลายเป็นกีฬาแข่งม้าขึ้นมา เพราะฉะนั้นข้อสอบถ้าถามว่า กีฬาอะไร ที่ย้อนกลับไปเนี่ย ต้นกำเนิดเนี่ยย้อนกลับไปถึงยุคโรมันเลย ก็คือตอบ horse racing แข่งม้านั่นเอง กีฬาแข่งม้านะมันจะมีอยู่สองอันหลักๆ ที่ออกข้อสอบ อันแรกเรียกว่า Royal Ascot จุดเด่นของ Royal Ascot คือเป็นการแข่งขัน five day ก็คือ ห้า วัน จัดการแข่งขัน ห้า วันอยู่ที่เมือง Berkshire นะคะ แล้วจะมี Royal Family มาปรากฏตัวมาดูนะ ถ้าเราไปดูในตัวอย่างในภาพนะคะ Royal Ascot ใช่ไหม เป็นการแข่งม้าที่มี Royal Family มาดูเนี่ยค่ะ เจ้าหญิงเจ้าชาย King Queen ก็จะมาดูการแข่งม้า จัดอยู่ที่เมืองเบิร์กไชร์นะคะ เพราะฉะนั้นคนก็จะแต่งตัวแบบอยากจะไปงาน gala dinner นะคะ เพราะว่าเหมือนไปรับเสด็จไง มีเจ้าหญิงเจ้าชาย มี king มี queen มาดูด้วย อันนี้เราเรียกว่า Royal Ascot นะคะ ส่วนการแข่งม้าประเภทที่สองไม่มี Royal Family มาดู เราจะเรียกว่า Grand National ไม่มีคนในราชวงศ์มาดูนะคะ ชื่อการแข่งขันก็คือ Grand National จะจัดอยู่ที่เมืองเอนทรีซึ่งอยู่ใกล้ๆลิเวอร์พูล แล้วก็อีกอันนึงถ้าเป็นที่ประเทศสกอตแลนด์เราจะเรียกว่า Scottish Grand National อันนี้ก็ไม่มี Royal Family มาดูเหมือนกัน ก็จะแข่งอยู่ที่เมืองไอ นะแล้วให้เราจำตรงนี้ ถ้ามี Royal Family มาดูจะจัดที่เมืองที่ขึ้นต้นด้วยตัว B ถ้าไม่มี Royal Family มาดูจะจัดที่เมืองที่ขึ้นต้นด้วยตัว A เห็นไหมคะ ความแตกต่าง National Horse Racing Museum พิพิธภัณฑ์ม้าแข่งนะเป็นการจัดแสดงพิพิธภัณฑ์โชว์เกี่ยวกับเรื่องการแข่งม้านี่ค่ะ ก็จะอยู่ที่ New Market Suffolk อันนี้ออกข้อสอบ ดูหน้าถัดไปนะคะ มาดูกอล์ฟทีนี้ กอล์ฟนะคะ มีต้นกำเนิดก็คือมาจากประเทศสกอตแลนด์ตั้งแต่สมัยศตวรรษที่ สิบห้า สถานที่นะคะ ที่ชื่อว่าเซนต์แอนดรูเนี่ยเขาถือว่าเป็น Home of Golf เป็นบ้านของกอล์ฟ ชื่อการแข่งขันกอล์ฟดังๆ ก็อย่างเช่น The Open Championship นะคะ ซึ่งเป็นการแข่งขันกอล์ฟทัวร์นาเมนต์ที่ outside the United States นะจำเฉพาะตรงที่ครูไฮไลท์นะคะ ออกข้อสอบ เทนนิสค่ะทีนี้ เทนนิสนะคะ ต้นกำเนิดก็คือมาจากอังกฤษนะคะ การแข่งขันเทนนิสก็อย่างเช่นวิมเบิลดัน แล้วก็อันที่สองแกรนด์สแลม แกรนด์สแลมเนี่ยนะคะ จะเป็นการแข่งขันบนสนามที่เป็น grass ก็คือหญ้า สนามหญ้านั่นเอง หน้าถัดไปค่ะ มาดู water sport นะคะ กีฬาทางน้ำ กีฬาทางน้ำอันแรกก็คือ sailing sailing นะคะ เป็นการแข่งเรือใบอ่าการแข่งเรือใบ เพราะฉะนั้นอ่ะไปดูภาพว่าเรือใบเป็นเป็นหน้าตายังไง sailing นะคะ เราจะได้นึกภาพออก อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือเรือใบ เพราะฉะนั้นการแข่งขันเรือใบมันต้องไปแข่งที่ที่มีคลื่นมีลม เพราะมันต้องอาศัยลมพัดใบเรือให้เรือแล่นไปใช่ไหมคะ อ่า เนี่ยค่ะ นี่คือการแข่งขันเรือใบนะ เพราะนั้นก็จะไปจัดอยู่ที่น้ำที่มีน้ำทะเล ไปจัดอยู่ที่เกาะนั่นเองก็คือแถวแถว Isle of Wight นะคะ หรือว่าเนี่ยถ้าเราอ่านแบบคนไทย Isle of Wight แต่ว่าถ้าอ่านแบบคนอังกฤษเขาอ่านว่า Isle of Wight อยู่ที่เกาะนี้นะคะ จะได้มีคลื่นลมทะเลแรงนั่นเองคลื่นแรงๆนะคะ ถัดมากีฬาทางน้ำประเภทที่สองเรียกว่า rowing rowing นะคะ เป็นการแข่งพันพายเรือ บึดจำบึดจำบึดนี่นะเรือระหว่างแม่น้ำเจ้าพระยาอะไรอย่างนี้นะนะ ก็จะแข่งกันที่แม่น้ำเทมนะ rowing นะ ไปดูภาพประกอบ rowing ก็จะเป็นอย่างนี้นี่ค่ะพายเรือ บ้านเราก็มีเนาะแข่งเรือที่แม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำโขง แข่งระหว่างประเทศไทยกับประเทศลาวอะไรเงี้ยนะคะ กับกระชับมิตรสัมพันธภาพ อันนี้ก็มีเหมือนกัน เป็นการแข่งกีฬา rowing นะคะ ซึ่งจัดกันทุกๆปีเลย แข่งกันที่แม่น้ำเทมอ่าเทม river river เทมนะ ชื่อแม่น้ำนะคะ แม่น้ำเทม เป็นแม่น้ำสายเดียวที่เดียวกันกับที่ไหลผ่านลอนดอนอายนะคะ เป็นการแข่งขันกีฬาของนักกีฬาสองมหาลัยก็คือมหาลัยออกฟอร์ดกับมหาลัยเคมบริดจ์จะจัดการแข่งขันปีละครั้งนะ once a year หรือว่า annual รายปี แล้วก็นอกจากนั้นมีนักกีฬาใช่ไหม rowing ที่ดังๆ ก็อย่างเช่นสตีฟเลดเกฟนะคะออกข้อสอบมอเตอร์สปอร์ตค่ะทีนี้ การแข่งขันมอเตอร์สปอร์ตก็อย่างเช่น การแข่งขันรถฟอร์มูล่าวันชื่อการแข่งขันก็แกรนด์พรีนะ อันนี้เคยตอนสมัยอยู่บาเรนนะ มันก็จะมีแกรนด์พรีไปจัดที่บาเรนไง โอ้โห สนามแข่งรถฟอร์มูล่าวันอย่างเงี้ยเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ เขาเรียกแกรนด์พรีนะ แข่งรถฟอร์มูล่าวัน ชื่อนักกีฬาแข่งรถฟอร์มูล่าวันดังๆ ก็เช่น เดมอนฮิล ลูวิสแฮมิลตัน เจนสัน บัตเทิล แล้วก็แจ็คกี้สตีเวิร์ดนะคะ อันนี้เป็นชื่อนักกีฬาดังๆ ถัดมาค่ะ skiing skiing อ่ะไปดูหน้าตาที่มันเป็นยังไง เราจะได้นึกภาพได้ อ่า เห็นไหมคะ อันนี้เป็นสกี ก็เป็นเล่นตรงที่มันมีหิมะใช่ไหม เพราะนั้นถ้าเราดูตามภูมิศาสตร์ของ ยู เค ประเทศที่น่าจะมีหิมะมากหนามากที่สุดก็คือประเทศสกอตแลนด์เนาะ เพราะมันอยู่ทางตอนเหนือ มันจะหนาวนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สกีมันจะอาศัย snow เพราะนั้นมันจะไปแข่งบนที่ที่มี snow เยอะๆ ก็คืออยู่แถวแถวสกอตแลนด์นะคะ แล้วก็ที่สกอตแลนด์นะคะ จะมีเขาเรียกว่าเป็นยุโรป longest dry ski slope ก็คือเป็นที่ที่มีสนามกีฬาแข่งสกีนี่ longest ก็คือยาวที่สุดในยุโรปเลย ซึ่งอยู่ที่เมืองเอดินเบิร์กของประเทศสกอตแลนด์ จบแล้วนะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างคำถามบ้าง ข้อที่หนึ่งถามว่า อ่ะ เราจำคำนี้ keyword อยู่ตรงคำว่าทัวร์เดอฟรานซ์ใครปั่นจักรยานไปฝรั่งเศสจำได้ไหมคะคำตอบก็คือแบดลี่วิกกินจำนามสกุลใส่วิกเนี่ย ปั่นจักรยานไปฝรั่งเศส ข้อที่สองค่ะ แอนดี้เมอร์เล่เล่นกีฬาอะไรคำตอบก็คือเทนนิสนะคะ ตอบข้อ B เทนนิส ข้อที่สามค่ะ England win World Cup เมื่อไหร่อ่าฟุตบอลโลกเราได้ปีไหนคะหนึ่งเก้าหกหก โดยผู้นำทีมก็คือชื่อว่าบ๊อบบี้มัวร์ข้อที่สี่ค่ะมิลเลเนียมสเตเดียมตั้งอยู่ที่ไหนมิลเลเนียมคำตอบก็คืออยู่ที่เมืองคาร์ดิฟประเทศเวลส์นั่นเอง ตอบข้อ A นะคะ ข้อที่ห้า How many time ยู เค host Olympic Game อ่าก็คือตอบสามครั้ง ปี หนึ่งเก้าศูนย์แปด หนึ่งเก้าสี่แปด แล้วก็ สองพันสิบสอง เราเป็นเจ้าภาพโอลิมปิกเกมสามครั้ง ข้อที่หกค่ะ ใคร invent cricket อ่าใครเป็นต้นกำเนิดกีฬาคริกเก็ตคะคำตอบก็คือประเทศอังกฤษนะ ตอบข้อ A ต่อไปข้อที่ เจ็ด ค่ะ Royal Ascot เป็นการจัดการแข่งขัน four day Horse Race Meeting ที่จัดที่เมือง Berkshire แล้วก็มี Member of Royal Family มาปรากฏตัวถูกหรือผิด เนี่ยคุณคุณไหมคะ คุณคุณไหมคำตอบคือผิดนะคะ ผิดตรงไหน ผิดตรงมันบอกว่า four day ไง จริง ๆ มันต้องเป็น five day ห้าวัน ไม่ใช่ สี่ วันต้องเป็น ห้า วัน อันนี้มันบอก four อ่ะ
โอเดไฟเดย์เนาะ
นอกนั้นถูกหมดเลย ชื่อเมืองก็ถูก ชื่อการแข่งขันก็ถูก มี Royal Family มาดู ชื่อ Royal Ascot จัดที่เมือง Berkshire อันนี้ถูก แต่ผิดตรงเนี้ยมันบอก สี่ วัน มันต้องเป็น ห้า วันนะคะ ห้า วัน ไม่ใช่ สี่ วัน ห้า วัน ข้อที่ แปด ค่ะ Grand National จัดที่ไหน อ่ะ Grand National ก็เป็น Horse Racing เหมือนกัน แต่ไม่มี Royal Family มาดู จัดอยู่ที่เมืองที่ขึ้นต้นด้วยตัว A ก็คือ Aintree อยู่ใกล้ๆลิเวอร์พูลนะคะ ข้อที่ เก้า ค่ะ ยุโรป longest dry ski slope อยู่ที่ไหน อ่า dry ski slope ใช่ไหมเมื่อกี้เลยนะคะ สกีก็ที่ที่มีหิมะเยอะๆก็สกอตแลนด์นะ ก็คืออยู่แถวๆเอดินเบิร์กในสกอตแลนด์ตอบข้อ B นะคะ ข้อที่ สิบ ค่ะ sportsman คนไหนเอ่ยที่ blah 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 นะ เล่นกีฬา rowing keyword อยู่ตรงกีฬา rowing rowing พายเรือบึดจำบึดเนี่ย ใครเอ่ยคำตอบก็คือสตีฟเลดเกฟนะคะ เราจำนามสกุลเลดเกฟนามสกุลขึ้นต้นด้วยตัว R เล่นกีฬาที่ขึ้นต้นด้วยตัว R เรดเกฟข้อที่ สิบเอ็ด ค่ะ ใครเป็นนักวิ่ง หนึ่งหมื่น เมตร อ่า นักวิ่ง distance runner นักวิ่งระยะไกล หนึ่งหมื่น เมตร อ่ะ คนที่ทำมือน่ารักน่ารักสลังเงโยชื่ออะไรคะ โมฟารา นะคะ ข้อที่ สิบสอง ค่ะ กัปตัน English Football Team ที่พาทีมอังกฤษเนี่ยได้ World Cup ในปี หนึ่งเก้าเก้า หนึ่งเก้าหกหก ชื่ออะไร คำตอบก็คือข้อ B บ๊อบบี้มัวนั่นเอง ข้อที่ สิบสาม ค่ะ สปอร์ตอะไรคะที่สามารถ track ย้อนกลับไปจนถึงสมัย Roman time ยุคโรมันมีอะไรคะ ขี่ม้านั่นเองก็คือ horse racing สิบสี่ ค่ะ นักกีฬาคนไหนที่เป็นพาราลิมปิกเกม เล่นกีฬาพาราลิมปิกเกม ก็คือคนไหนเล่นกีฬาคนพิการนั่นเอง สี่คนนี้ใครพิการคะคำตอบก็คือบารอนเนสเทนี่เกรทอมสันนั่นเองที่นั่ง wheelchair เนาะ นอกนั้นไม่พิการนะ เคลลี่นี่นักวิ่ง เอียนนี่เล่นคริกเก็ต เอลี่แม็กอาเธอร์นี่เล่น yacht woman สิบห้าค่ะ การแข่งขัน ห้า วัน ที่มี Royal Family มาดู ชื่อว่า Royal Ascot จัดที่เมืองไหน อ่า ถ้ามี Royal Family มาดูจัดที่เมืองที่ขึ้นต้นด้วยตัว B ก็คือ Berkshire Berkshire นะคะ ข้อที่ สิบหก ค่ะ เจนโทวินกับคริสโตเฟอร์ดีนเนี่ยแข่งกีฬาอะไร อ่ามาสองคนอย่างนี้เป็นไงคะ เต้นรำเนาะ เต้นธรรมดาโลกไม่จำต้องเต้นบนน้ำแข็งด้วย Ice Dancing นั่นเอง อ่าจบแล้วมีแค่นี้เองนะคะ ไม่ยากเกินไปเนาะทบทวนบ่อยๆเอา
Yes.